ถ้าจะมองหาแรงผลักดันเศรษฐกิจไทยตอนนี้ก็คงต้องหวังพึ่งรัฐบาล
ค่ะ
นอกจากการใช้จ่ายปกติแล้วงานประมูลโครงสร้างโครงการโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆน่าจะมีออกมาเรื่อยๆก็ทำให้บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อย่างช.การช่างก็ตั้งความหวังว่าเขาก็น่าจะได้ยอดรายได้เพิ่มขึ้นมาแตะแสนล้านบาทในปีนี้ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลต่อผลการประกอบการของช.การช่างไปด้วยในตัวนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดต่างๆของช.การช่างกันคุณสุภามาศตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ
อืม
CK หรือช.การช่าง ประมาณการรายได้ปีนี้ว่าน่าจะอยู่ประมาณ 18,000 ล้านบาทครับซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่มีรายได้ 14,419 ล้านบาทเติบโตประมาณ30%ครับแล้วช.การช่างก็ยังคาดหวังด้วยว่าปริมาณงานในมือที่เรารับรู้รายได้หรือที่เรียกกันว่า backlog ปีนี้ก็มีโอกาสจะกลับมาแตะที่ 100,000 ล้านบาทหลังจากที่ในปี 64 เนี่ยเริ่มเห็นงานประมูลใหม่ออกมามากขึ้นเรื่อยๆ backlog ปลายปีที่ผ่านมาขยับสูงขึ้นมาอยู่ที่ 45,419 ล้านบาทถือว่าเป็นสัญญาณบวกต่อการรับรู้รายได้ในอนาคตนะครับช.การช่างคาดการณ์ว่าปีนี้ภาครัฐจะมีงานใหม่ๆออกมาประมูลมากกว่า 500,000 ล้านบาทครับโดยเฉพาะระบบรางที่ทางช.การช่างเอง CK มีความถนัดแล้วก็มีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตก 100,000 ล้านบาทส่วนต่อขยายรถไฟชานเมืองสายสีแดง4เส้นทาง 65,000 ล้านบาท รถไฟทางคู่ระยะ2มีโครงการขยายท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วก็โครงการขยายท่าอากาศยานดอนเมืองเฟสที่3รวมถึงมอเตอร์เวย์อีกหลายเส้นทางด้วยกันครับ ผู้บริหารของ CK บอกว่ามั่นใจว่าบริษัทมีโอกาสชนะงานประมูลในงานระบบรางใต้ดินประมาณ30% ถึง 40% ซึ่งเป็นงานที่มีลักษณะความยากและก็คู่แข่งไม่มากด้วย ส่วนงานระบบรางยกระดับก็คาดว่าจะมีโอกาสชนะประมาณ25%ส่วนถ้าไปดูงานรถไฟทางคู่หรือว่างานถนนอาจจะมีโอกาสชนะน้อยลงครับเพราะว่าเป็นงานที่มีบริษัทเข้ามาแข่งกันเยอะ ไตรมาสแรกที่ผ่านมา CK เพิ่งได้งานโยธาโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะ2สัญญามูลค่า 18,149 ล้านบาทเข้ามาเป็น backlog เพิ่มเติมแล้ว และพอบวกรวมกับงานใหม่ของภาครัฐที่จะทยอยออกมาประมูลในปีนี้ก็มั่นใจว่า backlog จะไปแตะ 100,000 ล้านบาทได้ครับ ประเมินว่า backlog ของบริษัทจะเพิ่มมากขึ้นอีกในปีต่อๆไปจนไปแตะระดับมูลค่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่ก่อตั้งมา 50 ปีครับส่วนหนึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนในการรับงานโรงไฟฟ้าหลวงพระบางภายในปีนี้ด้วย ส่วนในแง่ของการบริหารจัดการต้นทุนช.การช่างในช่วงที่ราคาวัสดุก่อสร้างขยับสูงขึ้นผู้บริหารบอกว่า supply chain เป็นปัญหาต่อเนื่องมาจากสงครามรัสเซียยูเครนโควิด -19 ก็เป็นส่วนหนึ่งยังมั่นใจครับว่าสามารถบริหารจัดการได้เพราะว่างานก่อสร้างของบริษัทมีระยะยาว 4-6 ปีหรืออาจจะยาวไปถึง 7-8 ปีครับเชื่อว่าระยะเวลามันนานพอจะบริหารจัดการต้นทุนได้ส่วนงานใหม่ที่กำลังเข้ามาประมูลก็ปกติราคาจะสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงอยู่แล้วแต่จะพยายามใช้หลากหลายวิธีเพื่อรักษามาจิ้นที่ดีเอาไว้ต่อไปครับ ข้อมูลจากบริษัทหลักทรัพย์ KTBST มองว่าการที่กระทรวงคมนาคมตั้งเป้าเปิดประมูลโครงการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงส่วนต่อขยาย 4 เส้นทาง 65,000 ล้านบาทปีนี้จะเป็นปัจจัยบวกต่อกลุ่มรับเหมาครับ KTBST ยังเชื่ออยู่ว่างานก่อสร้างจะยังเป็นกลุ่มรับเหมาใหญ่ที่มีความได้เปรียบในการประมูลโดยเฉพาะ CK และก็ Stake ถ้าตั้งสมมติฐานเบื้องต้นส่วนแบ่งงานที่ได้มาทุกๆ 5,000 ล้านบาทระยะเวลาก่อสร้าง 4 ปีก็เท่ากับว่าจะเป็น upside ต่อราคาเป้าหมายที่ประมาณ 10 สตางค์ต่อหุ้นเพราะฉะนั้นยังให้น้ำหนักการลงทุนเป็น overweight สำหรับกลุ่มรับเหมาอยู่จากแนวโน้มผลดำเนินงานในปีนี้ที่คาดว่าจะสูงตาม backlog ที่กลับมาเป็นขาขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มใหญ่อย่าง CK อันนี้ KTBST ให้เป็น top pick ที่ราคาเป้าหมายคือ 25 บาท 60 สตางค์ซึ่งราคาปัจจุบันณตอนนี้ real time คือ 19 บาท 60 สตางค์ก็จะเห็นว่ายังมี upside อยู่ค่อนข้างเยอะสำหรับ CK นะครับ
พามาดูกันต่อนะคะที่ความเคลื่อนไหวของบริษัทพลังงานรายใหญ่ในบ้านเราอย่างปตท.ล่าสุดเขาเตรียมออกหุ้นกู้นะคะคุณผู้ชมเพื่อเสนอขายให้กับนักลงทุนที่สนใจอยากจะแสวงหาผลตอบแทนนะคะหุ้นกู้อายุ
ครับ
7 ปีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3.25 โดยเตรียมที่จะเปิดแล้วก็เสนอขายให้กับนักลงทุนที่สนใจภายในเดือนนี้เรามาดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะจากหุ้นกู้ของทางปตท.โดยคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของปตท.เปิดเผยว่าทางบริษัทเขาเตรียมออกและเสนอขายหุ้นกู้ให้แก่ประชาชนทั่วไปอายุของหุ้นกู้คือ 7 ปีผู้ชมดูรายละเอียดหน้าจอประกอบได้นะคะหรือจะแคปไว้ก็ได้จะได้ไม่ลืมนะคะทางอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 3.25 ต่อปีกำหนดจ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือนวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อใช้ในการลงทุนนำเงินมาเป็นเงินทุนหมุนเวียนหรือเพื่อทดแทนเงินกู้ที่ครบกำหนดผู้ลงทุนทั่วไปสามารถจองซื้อหุ้นกู้ดังกล่าวได้นะคะเงินจองซื้อขั้นต่ำคือ 100,000 บาททวีคูณครั้งละ 100,000 บาทโดยไม่จำกัดมูลค่าการจองซื้อของนักลงทุนแต่ละราย วิธีการจองซื้อก็คือผ่านสถาบันการเงิน 5 แห่งได้แก่ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารกสิกรไทยและธนาคารไทยพาณิชย์ระหว่าง 19 ถึง 20 พฤษภาคมนี้จะเปิดให้ผู้ถือหุ้นกู้เดิมได้จองซื้อก่อนค่ะหลังจากนั้นประชาชนทั่วไปรอบของการจองซื้อก็คือ 24 ถึง 26 พฤษภาคม ผู้บริหารปตท.ย้ำนะคะว่าหุ้นกู้ดังกล่าวถือเป็นทางเลือกสำหรับประชาชนทั่วไปในการจะลงทุนในบริษัทที่มีความมั่นคงดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีแล้วก็ปิโตรเคมีแบบครบวงจร ทั้งที่ดำเนินการเองแล้วก็ลงทุนผ่านบริษัทในกลุ่มมีศักยภาพในการเติบโตอย่างต่อเนื่องพร้อมผลักดันประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำผ่านแผนการลงทุนในเทคโนโลยีและนวัตกรรมพลังงานที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตในอนาคตรวมถึงเพิ่มพื้นที่สีเขียวดูดซับคาร์บอนเพื่อการเติบโตทางธุรกิจควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยด้วย พร้อมกับมั่นใจนะคะว่าหุ้นกู้ของปตท.จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผู้ลงทุนแสวงหาโอกาสการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจและสม่ำเสมอภายใต้ความเสี่ยงที่จำกัดสะท้อนผ่านการจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่ระดับ Triple A นะคะ A 3 ตัวเลยจาก Fitch Rating ซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดสำหรับตราสารหนี้ที่ออกในประเทศไทยค่ะมาดูข้อมูลเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะสำหรับปตท.ในปี 2565 จะเป็นปีที่มีการลงทุนใหม่จะเห็นได้จากแผนการลงทุน 5 ปีซึ่งทางบริษัทตั้งงบลงทุนเอาไว้ 340,197 ล้านบาท แบ่งเป็นการลงทุนตามแผนงานที่ได้รับการอนุมัติแล้ว 102,165 ล้านบาทใช้ในหน่วยธุรกิจก๊าซธรรมชาติร้อยละ 45 ธุรกิจท่อส่งก๊าซธรรมชาติร้อยละ 20 ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศและธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลายร้อยละ 2 ธุรกิจใหม่และโครงสร้างพื้นฐานรวมไปถึงสำนักงานใหญ่ร้อยละ 8 และการลงทุนที่บริษัทปตท.ถือหุ้นอีกร้อยละ 25 ขณะเดียวกันปตท.มีหนี้ที่ครบกำหนดชำระคืนในช่วง 5 ปีนี้นะคะรวม 85,300 ล้านบาทดังนั้นบริษัทจึงเสนอที่ประชุมผู้ถือหุ้นประจำปี 2565 เพื่ออนุมัติแผนการจัดหาเงินกู้ของปตท.ก็จะรวมถึงวงเงินการกู้ยืมและหรือการก่อหนี้ของบริษัทในวงเงินเทียบเท่า 200,000 ล้านบาทในระยะเวลา 5 ปีเพื่อใช้ลงทุนตามแผน 5 ปีแล้วก็เป็นเงินทุนหมุนเวียนทั่วไปและหรือเพื่อทดแทนเงินกู้เดิมที่ครบกำหนดชำระค่ะ มาดูราคาหุ้นของปตท.กันหน่อยนะคะวันนี้เปิดตลาดมาปรับตัวร่วงลงไปราวๆ25 สตางค์ตอนนี้อยู่ที่ 37 บาท 25 สตางค์ค่ะ
พูดถึงการออกหุ้นกู้ปตทออกหุ้นกู้
ค่ะ
B Grim Power ก็ออกหุ้นกู้เหมือนกันนะครับก็เป็นช่วงของการระดมทุนใครสนใจเรื่องของการลงทุนในหุ้นกู้เดี๋ยวมาดูต่อเนื่องกับการออกหุ้นกู้ของ
ฮะ
B Grim นะครับระยะเวลาของการออกหุ้นกู้คือ5 ปีนะครับมีทั้ง3 ปีไล่ไปครับ3 ปี7 ปี10 ปีแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยทุกๆ6 เดือนมีทั้งหมด5ชุดด้วยกันครับมาดูรายละเอียดกัน บีกริม เพาเวอร์ได้ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลต่อกลต.เพื่อออกและเสนอขายหุ้นกู้5ชุดด้วยกันครับมูลค่ารวมทั้งหมดคือ 12,200 บาท เงื่อนไขสำคัญก็คือดอกเบี้ยจ่ายทุก6เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ ทั้ง5ชุดประกอบไปด้วยชุดแรกนะครับไม่เกิน 4,200 ล้านบาทเป็นหุ้นกู้อายุ3ปีดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 2.91 ต่อปีครับ ชุดที่2เป็นหุ้นกู้เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของบริษัท เสนอขายไม่เกิน300ล้านบาทอายุ3ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ร้อยละ 2.86 ครับ มีหุ้นกู้เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของบริษัทชุดที่3เสนอขายไม่เกิน 3,000 ล้านบาทอายุ5ปีดอกเบี้ยคงที่ที่ร้อยละ 3.79 หุ้นกู้ชุดที่4เสนอขายไม่เกิน 2,150 ล้านบาทอายุ7ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 4.15 ต่อปีครับแล้วก็หุ้นกู้ชุดที่5เสนอขายไม่เกิน 2,550 ล้านบาทอายุหุ้นกู้คือ10ปีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 4.53 ต่อปีครับซึ่ง หุ้นกู้ทั้ง 5 ชุดนี้ได้รับการจัดอันดับนะครับจาก Tris Rating จำกัดด้วยอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ อยู่ที่ A ลบแนวโน้มอันดับ Credit Stable นะครับเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา และกำลังจะเสนอขายหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ ระหว่างวันที่ 6 9 และก็ 10 พฤษภาคมนี้ครับ บี.กริม เพาเวอร์จะนำเงินที่ได้จากการเสนอขายหุ้นกู้ครั้งนี้ไปใช้ในการลงทุนโครงการ 3,000 ถึง 7,000 ล้านบาท ภายในปี 2566 และใช้เป็นเงินทุนโครงการที่เกี่ยวข้องกับพลังงานหมุนเวียน และก็เพื่อลงทุนในโครงการใหม่ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานหมุนเวียน ซึ่งก็คือโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งในกัมพูชาและก็มาเลเซีย โครงการพลังงานลมซึ่งตั้งอยู่ในโครงการบ่อทองวินฟาร์มประเทศไทย และโครงการพลังงานหมุนเวียนในสาธารณรัฐเกาหลี 3,300 ล้านบาท ส่วนที่เหลือ 1,900 ล้านบาทถึง 5,900 ล้านบาท จะใช้เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนและการดำเนินการอื่นใดที่เป็นประโยชน์สูงสุดภายในปี 2566 เช่นเดียวกันครับ และการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2565 ของ B.Grimm Power ก็เพิ่งจะอนุมัติขยายวงเงินหุ้นกู้ของบริษัทเป็นไม่เกิน 1 แสนล้านบาทในระยะเวลาไม่เกิน 5 ปี หรือระหว่างปี 2565 ถึง 2569 เพื่อเตรียมความพร้อมและความคล่องตัวในการบริหารด้านการเงิน รับกับการเติบโตทางธุรกิจ และโอกาสในการลงทุนในอนาคตด้วยครับ บี.กริม เพาเวอร์มั่นใจว่าในการเตรียมความพร้อมด้านการเงินและรักษาสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง รวมทั้งการบริหารจัดการทางการเงินที่เหมาะสม ทั้งหนี้สินและส่วนทุนในครั้งนี้ จะควบคู่กันไปกับการเติบโตของ บี.กริม เพาเวอร์ สู่เป้าหมายมีกำลังการผลิต 7,200 เมกะวัตต์ภายในปี 2568 และ 10,000 เมกะวัตต์ภายในปี 2573 ราคาหุ้นเรียลไทม์ของ B.Grimm ณ ขณะนี้คือ 32 บาทถ้วนครับ ย่อลงมา 50 สตางค์หรือร้อยละ 1.54 ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN 16 ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ